สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำโปรแกรม OFFSET-ANGLE ค่ะ ของกล้อง Total Station sokkia Set 210 ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม OFFSET-ANGLE นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะราดจากจุดตั้งกล้องถึงแกนกลางของวัตถุ ซึ่งเราจะไม่สามารถนำปริซึมนะคะ ไปตั้งตรงจุดนั้นได้นะคะ เราจึงนำปริซึมมาวางยังตำแหน่งด้านซ้ายหรือด้านขวาของวัตถุที่เราต้องการจะหาค่าระยะนะคะ โดยจะมีข้อกำหนดอยู่ว่าความสูงของปริซึมนะคะ จะต้องเป็นความสูงเดียวกันกับแกนกลางของวัตถุที่เราต้องการจะหาค่าระยะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเข้าใช้งาน โปรแกรม OFFSET-ANGLE กันนะคะ กด F1 ค่ะเมนู กด Offset ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำการใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง แล้วก็ค่าพิกัดจุด backsight นะคะ ค่ะ จุดตั้งกล้องนะคะ เราก็กำหนดเป็นค่า N 100 ค่า E 100.610 ค่ะ ก็จะเป็นค่าพิกัดภายในร้านของเรานะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่าพิกัด backsight นะคะ แล้วก็ใส่เป็นค่าพิกัดค่ะ coordinate ค่ะ แล้วก็กำหนดให้ค่า n เป็น 105.491 ค่า e เป็น 100 ค่ะ จากนั้นกดโอเค ก่อนที่เราจะกดตกลงนะคะ ก็ให้เราทำการ หันกล้องไปยังจุด backsight ก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อกล้องตรงกับจุด backsight แล้วกด F4 ค่ะ yes ค่ะ แล้วกดปุ่ม ESC ออกมา กดลูกศรเลื่อนลงมาที่ OFFSET-ANGLE นะคะ Enter เข้าไปค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ให้เราทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดปริซึมของเรานะคะ ค่ะ เมื่อตรงกับจุดปริซึมของเราแล้วนะคะ กด F1 ค่ะ OBS ค่ะ แล้วก็ทำการเล็งหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการจะหานะคะ ค่ะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะจะคำนวณค่าระยะออกมาให้นะคะ จะเป็นค่าชดเชยจากจุดตั้งกล้องถึงตำแหน่งของปริซึมนะคะ ก็จะอยู่ที่5เมตร49เซน4มิลนะคะ ซึ่งค่าระยะที่ได้นะคะ จะเป็นค่าคร่าวๆนะคะ จะไม่ใช่ค่าที่ถูกต้องนะคะ ค่ะ จากนั้นกด F2 X Y Z ก็จะสามารถเรียกดูเป็นค่าพิกัดออกมาได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งาน OFFSET-ANGLE ในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station sokkia Set 210 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 60,000 บาทค่ะ ค่ะสินค้าเรารับประกัน 6 เดือนฟรีค่าแรงซ่อมนะคะ กล้องได้ calibrate มาพร้อมใช้งานนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองเล่นกล้องก่อนได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามานะคะ สามารถนำรถไปจอดในโรงแรมคามิโอแกนได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 033 013 494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามก่อนได้ค่ะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ